สรุปตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันดับที่ ยี่สิบสี่ Sheffield Wednesday ติดลบ เจ็ด คะแนน อันดับที่ ยี่สิบสาม Oxford United มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ ยี่สิบสอง Blackburn Rovers มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Leicester City มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ ยี่สิบ Portsmouth มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบเก้า West Bromwich Albion มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบแปด Charlton Athletic มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด Sheffield United มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบหก Norwich City มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า Swansea City มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสี่ Stoke City มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบสาม Queen's Park Rangers มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสอง Watford มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด Derby County มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบ Birmingham City มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่ เก้า Southampton มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่ แปด Bristol City มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่ เจ็ด Preston North End มี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ หก Wrexham มี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ ห้า Millwall มี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่ สี่ Hull City มี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สาม Ipswich Town มี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สอง Coventry City มี ห้าสิบเก้า คะแนน และอันดับที่ หนึ่ง Middlesbrough มี หกสิบเอ็ด คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ